คุณลูกค้าก็จะได้สภาพที่สวยสดงดงามนะครับผมได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่1ชุดนะครับผมมาในราคาเพียงแค่ 509,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับวันนี้ก็มีรถยนต์เข้ามาใหม่นะครับมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับผมเป็น Toyota Hilux Revo นะครับผมเป็นรถลำดับแรกนะครับผมปี 2019 เจ้าของเดียวนะครับผมสภาพสวยจัดๆเลยมาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่1ชุดนะครับจากทางเราที่แถมให้กับคุณลูกค้าไปนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้เป็น Z Edition นะครับผม Z Edition ก็จะได้เป็นหน้าตา หล่อเหลาแบบนี้นะครับ พร้อมกับของแถมอีก1ชิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกรอบป้ายทะเบียน ไทเทเนียมนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นของแถมจากทางเรานะครับประเด็นเจ้าของเดิมเขาใส่มานะครับผมเราก็ยกให้ลูกค้าไปเลย หน้าตาหล่อๆนะครับผมสภาพสวยเลี่ยมนี่ ใหม่หมดจดนะครับผมไร้ริ้วรอย เลี่ยมๆเลยนะครับผมสีเดิมรอบคันนะครับ ไฟหน้านี้ใสกิ้ง นะครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนี่ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ มารับชมล้อกันนะครับผมล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กเวลนะครับผมขอบ18 นิ้วยางใหม่ปี 21 นะครับ ก็คือเรื่องยางนะครับผมทางเราก็มีสต็อกของ 2021 ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สต็อกยางปี 22 ตอนนี้ก็คือเริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับผม ของใหม่นะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมก็จะมีเป็นโลโก้ Hilux นะครับผมพร้อมกับกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกเรียบร้อยนะครับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยนะครับผม ส่วนรุ่น J นะครับผมตัวนี้เป็นตัว J ธรรมดาเลยนะครับมือเปิดจะเป็นมือเปิดดำแบบนี้ นะครับผมอันนี้คือของเดิมที่ติดมากับศูนย์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เปิดประตูให้ชมกันได้เลยนะครับรุ่นนี้คือแคปเปิดได้นะครับแคปเปิดได้ ก็สะดวกสบายเวลา ผู้ที่จะนั่งด้านหลังนะครับผมก็จะ ขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับผม มาดูภายในกันนะครับภายในก็ จะมีเป็นงานหนังนะครับผมดีไซน์ตัดเพิ่มเข้ามานี่ แต่ว่ายังไม่มีเป็นสี เทาๆที่ตัดมาหรือว่าเป็นงานโครเมียมตัดมานะครับ จะเป็นงานดำล้วน โอเคครับผมเดี๋ยวเราให้ดูตามซอกตามมุมนะครับต่างๆ ทุกจุดนะครับผมเผื่อที่ว่าลูกค้าที่รับชมอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับผมที่ไม่สะดวกมารับชมรถ หน้าร้านนะครับผมก็จะได้มี ตัวเลือกหรือว่ามีแนวทางในการตัดสินใจนะครับ โอเคครับผม เรื่องเบาะนะครับอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะหุ้มมานะครับผมอันนี้เป็นเบาะหนัง นะครับ ได้เบาะหนังเดิมที่จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ได้เบาะหนังไปก็คุ้มแล้วนะครับผม สภาพใหม่เลี่ยมเลยเหมือนไม่ได้มีผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ หุ้มหนังมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้กันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คซีลกาวนะครับผมตะเข็บประตูน็อตประตูนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดแต่อย่างใดนะครับน็อตไม่มีขยับเลยสักตัวเดียว นะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านนี้กันต่อนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมสำหรับรุ่น J นะครับลำโพงตรงในแคปจะยังไม่มีนะครับผมแต่ว่าเขาให้ช่องมาแล้วนะครับ แต่ถ้าตัว E ขึ้นไปก็จะมีมาแล้วนะครับผม โอเคครับผมโดยรวมก็โครงสร้างด้านซ้ายก็คือผ่านนะครับผมเพราะว่ารถเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาแวะดูช่วงล่างทางนี้นิดนึงนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับผมช่วงล่างดีไม่มีผุนะครับเพราะว่ารถยังปีใหม่อยู่นั่นเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นการพ่นกันสนิมมาจากที่ศูนย์ป้ายแดงนะครับ โอเคครับผมก็ขนาดล้อขนาดยางนะผมมีขนาดเท่ากันทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมก็ขนาด245 45ขอบ18นะครับผมยางก็เป็นยางใหม่ปี21เหมือนกันหมดเลยนะครับผมพร้อมกับน็อตล้อใหม่1ชุดนะครับ อันนี้เป็นรุ่น JZ Edition นะครับผมจะเป็นตัว Z Edition นะครับ
คือเข้ามากี่คันก็หมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมีมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็หมดไปเรื่อยๆนั่นเอง มาถึงด้านท้ายนะครับผมมี กันชนท้ายนะครับติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นี่เลี่ยมๆเลย ส่วนมือเปิดด้านท้ายก็เป็นมือเปิดดำนะครับผมส่วนไฟเบรกดวงที่3เนี่ยจะอยู่ที่ฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้เราให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
คันนี้ก็สมมุติถ้าเปรียบเทียบ 100% นะครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 98-99 กันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามีแค่เรื่อง เลขไมล์ที่ว่ามีการขับเคลื่อนขึ้นไปนะครับส่วนสภาพสีโดยรวมเนี่ย ถือว่าค่อนข้าง 100% กันเลยทีเดียวนะครับเพราะสีเป็นสีเดิม นะครับผมแม็กไลเนอร์อันนี้ก็ อันนี้น่าจะมาจากศูนย์เลยนะครับ
ถือว่าออปชั่นเขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู ลองดูได้เลยนะครับ ฝาท้ายนี่ไม่มีรอยซ่อมนะครับผมดูได้จากตีนกาวนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวดู มุมด้านในนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันและเดี๋ยวจะได้ ไปดูภายในกันต่อนะครับ โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับผมนี่จากสภาพภายนอกนะครับ สวยๆกันเลยนะครับผมไฟท้ายนี่ก็คือของเดิมศูนย์นะครับยังไม่มีรอยร้าวหรือรอยแตกมาเลยนะครับ
มีตรวจสภาพให้ด้วยใช่ไหม
คันนี้ก็เดี๋ยวรอตรวจสภาพนะครับเพราะว่ารถเพิ่งจะมานะครับผมก็ รอเป็นรอบๆนะครับแต่ว่าถ้ารถคันไหนที่ว่าออกไปก่อนที่ว่ายังไม่ได้ตรวจสภาพนะครับคุณลูกค้าก็แจ้งไว้ได้เลยนะครับผมพอถึงเวลาเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเนี่ยเราก็จะทำการโทรเรียกลูกค้ากลับมาตรวจนะครับซึ่งจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผม ลองดูช่วงล่างด้านนี้กันนะครับ อาจจะเห็นท่อพักเงาๆอยู่ด้านใต้นะครับผม ด้านล่างนะครับไม่ใช่ด้านใต้ <laughs> ด้านล่าง ท่อนี้ก็คือไม่มีสนิมเลยนะครับ โอเคครับผม
โอ้สีดีมากนะคะทุกคน
สีเดิมนะครับผมสีเดิมๆบางๆเลย นี่ บางกิ๊บ รถคันนี้ก็คือยังไม่มียังไม่เคยมาเก็บสีเลยนะครับผมแม้แต่ร่องรอยอะไรก็ไม่มีคือมาสภาพนี้เลยแต่ว่าเรื่องล้ออย่างเดียวที่เป็นล้อกระทะมานะครับทางเราก็คือเปลี่ยนล้อแม็กใหม่อย่างใหม่ให้เรียบร้อย นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูภายในด้านนี้กันต่อนะครับ ตามซอกตามมุมต่างๆไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับ
ยังไม่มีร่องรอยเลยนะคะทุกคน
รอยนิดเดียวก็ยังไม่มีเลยนะครับปกติแล้วถ้ารถผ่านการใช้งานที่ค่อนข้างโหดหรือว่าใช้งานหนักๆเนี่ย ในนี้นะครับผมพวกแผงประตูพลาสติกต่างๆนะครับก็จะมีร่องรอยการขีดข่วน มันก็ดูไม่ค่อยสวยแต่ว่าเนี่ยที่เราคัดสภาพรถเข้ามาคือเนี่ยยันภายในเลยนะครับร่องรอยขีดข่วนนิดเดียวก็ยังไม่มีเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซีลกาวนะครับผมของเดิมเลยน็อตประตูแคปก็ยังไม่เคยถอด เพราะสมมติแบบรถมันโดนเข้าช่วงแคปมาอะไรมานะครับผมก็สามารถถอดแคปออกไป ทำใหม่ได้นะครับแต่คันนี้คือยังไม่มีร่องรอยการถอดเลยนะครับผม
ด้านในดีไหมคะ
ด้านในก็ดีไม่มีช้ำนะครับผมด้านหลังก็เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมพนักพิงก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ มีเพียงแต่ว่าเบาะคู่หน้านะครับเจ้าของเดิมเขาเอาไปหุ้มหนังมาเท่านั้นเองนะครับ
ก็คุ้มแล้วนะคะ
มีก็ผ้ายางนะครับผมของเดิมไม่มีมานะครับ ทางเราก็แถมให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวมาดูกุญแจกันก่อนนะครับกุญแจได้มาครบเลยนะครับผม ดอกรีโมทนะครับทั้ง2ดอก นะครับแล้วก็ดอกธรรมดามีมาด้วยดอกธรรมดานี่ยังไม่เคยแกะใช้เลยนะครับมีรหัสอันนี้ติดตั้งมาเรียบร้อย นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือนี้น่าจะเป็นที่ตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะครับที่เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมานะครับซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนู้น
นี่นะคะ
ใช่ครับผม มาดูดีไซน์ทางด้านนี้กันนะครับผมก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกมองข้างก็คือปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้เลยนะครับ
คือหมุนนี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็ปรับด้านขวา หรือว่าด้านซ้ายได้เลยนะครับผมแล้วก็พอปรับเนี่ยก็โยกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับ
สวยจริง
ได้เดิมนะครับเนี่ยไม่มีร่องรอยเลย
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านบน
ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูรับชมด้านบนไปพร้อมๆกันนะครับ
สตาร์ทรถไหมคะ
จะสตาร์ทรถให้ฟังด้วยนะครับผม
ไปดูการนั่งก่อนหัวติดไหมคะ
ไม่ติดนะครับหัวไม่ติดนะครับผมแล้วก็ เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยก็เคยแจ้งไป หลายครั้งแล้วนะครับผมว่ามันปรับได้4ทิศทางนะครับผมส่วนเบาะก็ แล้วแต่คุณลูกค้านะครับผมก็คือปรับลง ให้มันเตี้ยลงมาก็ได้นะครับผมหรือว่าปรับให้มันสูงขึ้นมาก็ได้นะครับผมปรับได้หลายทิศทางนะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านบนพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันนะครับเดี๋ยวมาดูคอนโซลกลางก็ ไม่ได้มีดีไซน์ที่โดดเด่นอะไรมากนะครับผมก็จะมีเป็นเครื่องเล่น นะครับเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมเลือกโหมดได้นะครับเชื่อมบลูทูธ AM FM หรือฟังแผ่น CD ก็ได้ หรือจะเสียบสายเชื่อมต่อมือถือ หรือเสียบ USB Flash Drive ได้เลยนะครับ ปิดก่อน ก็จะเป็นระบบแอร์นะครับผมระบบแอร์ก็ปรับโหมด ได้นะครับ นี่ปรับแรงลมแอร์แล้วก็ปรับ ความเย็นของแอร์ นะครับ
เกียร์ค่ะ
เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับผมรุ่นนี้ก็คือได้ตัว 6 เกียร์แล้วนะครับ เรียบร้อย ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่น J ธรรมดาก็ยังไม่มีเกจตรงกลางนะครับผมแล้วก็ยังไม่มีระบบ Eco Mode และ Power Mode นะครับ จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะครับผม
อันนี้คือรถเน้นใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่คุ้มทุนนะครับผมเป็นรุ่นที่คือคุ้มทุนสุดๆเลยนะครับ
แอร์แบ็กล่ะคะ
Airbag นะครับผมก็จะมีคู่หน้าทั้ง 2 ด้านนะครับผมอ๋อแล้วก็เพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับผมมีหลายคลิปที่รีวิวมาคือลืมบอกไปนะครับ ถ้าเป็นรุ่นพวก Z Edition ขึ้นมาแล้วนะครับผมหรือว่าเป็นเนี่ยที่เป็น Revo เนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ยก็คือเขาจะมี Airbag ด้านล่างมาอีกลูกหนึ่งนะครับ ถ้าสำหรับ ท่านใดที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบก็ ต้องสังเกตดูดีๆนะครับผมตรงนี้เขาจะเขียนเป็น SRS Airbag มาอีก หนึ่งลูกนะครับผม
ระบบความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ใช่ครับผมก็คือสมมุติ เวลาแบบประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ย พอชนตูมเข้าไปก็จะมีแอร์แบ็ก กันขาเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนขับนะครับ ก็จะมีลูกนี้ระเบิดออก แล้วก็ลูกล่างก็จะระเบิดออก นั่นเองนะครับ
แต่เบาะคือนิ่มมากนะคะคุณบุ๊ค
ก็คือเป็นเบาะหนังนะครับเนี่ยนุ่มๆเลย นั่งสบายนะครับ คุ้มแล้วถ้าได้เบาะ
มันไม่แข็ง
ใช่ครับผมแต่ถ้าเป็นผ้ากำมะหยี่เนี่ยมันก็จะ ตึงๆหน่อยนะครับผมก็คือจะนั่งสู้หนังอันนี้ไม่ได้ นะครับ แต่นี่คือเจ้าของเดิมเขาไปทำมานะครับผมเราก็ให้ไปเลยนะครับ ก็เป็นเกะใส่ของ นะครับ โอเคครับผมมีสมุด คู่มือนะครับผม มีเรื่องถุงลมนิรภัยนะครับ ลองไปศึกษาดูได้นะครับผมแล้วก็นี่เป็นคู่มือรับประกันคุณภาพ คู่มือรับประกันคุณภาพนี่ก็ เนี่ยลองไปศึกษาดูกันได้นะครับ ว่ามี ที่ไหนเช็คศูนย์บ้างนะครับผมก็คือเข้าตามระยะระยะเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ โดยทั่วไป อันนี้ก็เป็นสาขาทั่วประเทศนะครับผม รวมไปถึงคู่มือการใช้รถนะครับ เรียบร้อยมีครบนะครับผม
ด้านล่างเป็นไง
ด้านล่างนะครับก็สะอาดนะครับผมด้านล่างนี่คือสะอาดมากๆเลยนะครับ ไม่มีช้ำนะครับผมด้านล่างไม่มีช้ำแล้วก็สำหรับของเดิมถ้าว่าผ้ายางเนี่ยเขามีติดมาเขาก็จะแจ้งนะครับผมว่าด้านไหนอยู่ตรงไหนตรงไหน นะครับ
นี่ของโตโยต้าเลยใช่ไหมคะ
ตรงรุ่นนะครับผมแต่ว่าบางคันบางทีเขา ไม่ได้มีใส่มาให้นะครับ พอมาถึงที่เราเราก็ เอาของเราแถมให้นะครับผมเพราะว่าบางทีของศูนย์เราก็บางทีไม่มีนะครับ พวกเรื่องผ้ายางอะไรพวกนี้ แต่ว่าของทางเราก็คือมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวขยับให้นิดนึงเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ว่าคันนี้ เลขไมล์เท่าไหร่ รถปี 2019 นะครับผมเลขไมล์ 56,000 กว่ากิโลนะครับ ย้ำได้เลยนะครับว่าเลขไมล์ของเราเนี่ยเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่ามีเลขไมล์500 กว่าโล 1,000 กว่าโล 2,000 กว่าโลก็ ขาย ตามนั้นจริงๆนะครับ
เช็คได้ด้วยนะคะ
นี่ ใช่ครับผมมาแล้วก็เป็นแอร์แบ็กนะครับ
แต่ตัวนี้ยังไม่มีพวกโครเมียมเข้ามาเท่าไหร่นะคะ
ไม่มีเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นคุ้มทุนเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับ โดยรวมก็ผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกันว่าจะมีร่องรอยตรงไหนบ้าง เดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูตาม ผมไปเลยนะครับลองมองดูไปพร้อมๆกัน ถ้าเห็นตรงไหนก็ คอมเมนต์มาติงๆกันได้เลยนะครับแต่ที่ผมดูตอนนี้คือ ไม่มีร่องรอยเลยนะครับรอยขีดข่วนก็ยังไม่มีเลยนี่ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ
เอาปากกามาวงได้นะคะ
ใช่ครับผมเป็นรอยตรงไหนให้เอาปากกามาวงได้เลยครับ
ไม่ได้ อ่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเราดูด้านบนกันอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมถุงจากวังแดดนะครับ
ไม่น่าจะจากศูนย์นะคะ
ใช่ครับผมเป็นถุงจากศูนย์เลยอันนี้ถ้าให้เดานะครับเขาอาจจะกรีด น่าจะเพื่อที่ว่าบางทีบางรุ่นที่ว่ามันมีเป็นกระจกอย่างเงี้ยมันก็เปิดกระจกมาได้แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันไม่มีกระจกนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่มาก็คือจะกรีดแบบนี้ทุกคันเลย ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน <laughs> เขากรีดเพราะอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟหัวเก๋งนะครับผมมีทั้ง ตรงด้านหน้าและตรงกลางนะครับฝ้าเพดานไม่มีช้ำนะครับผม ไม่มีเป็นขุยเลยสะอาดนะครับไม่มีรอยเจอมาเลยนี่
ไปดูใกล้ๆนะคะ
ให้ดูใกล้ๆได้เลยนะครับผมเอากล้องแบบภาพติดชิดได้เลยนะครับผมนี่เป็นไงครับ <laughs> มองไม่รู้เรื่องเลยครับนี่ โอเคครับผมก็สำหรับภายในนะครับถือก็การันตีได้ว่าผ่านนะครับผมการันตีว่าผ่านนะครับ
แคบไหมคะพอมาเป็นรถแคปแล้วอะค่ะ
รถแคปก็ไม่แคบนะครับผมและยิ่งถ้าเป็นแคปเปิดได้นะครับคุณลูกค้าก็จะสะดวกเวลาแบบมีผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะครับหรือว่าใส่ของวางของเนี่ยก็จะสะดวกกว่าแคปที่เปิดไม่ได้นะครับ ก็กว้างนะเอาจริงอ่ะเพราะว่า มันก็กว้างแหละ <laughs> นะครับ
กว้างนะคะ
กว้างกว้างนะเอาจริงอ่ะ นี่ก็คือขับเนี่ยขับแบบขับปกติเลยนะครับจะนั่งประมาณนี้
เดี๋ยวเอาเบาะคันนี้ให้ปกติ โอ้ เหลือเยอะนะคะ
อันนี้แบบ เพื่อแบบ กว้างๆเลยนะครับผมเนี่ยด้านหลังก็นั่งสบายนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับภายในนะครับก็ดูกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารับชมเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าจะมีความสวยความงามขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมเรื่องเครื่องยนต์นี่เราก็คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันเดิม คานหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมรถไม่มีเข้าหน้าหรือว่าแปะหน้ามาเลยนะครับไม่มีด้านข้างก็ไม่มีแปะมา การันตีนะครับ เดิมๆเลยนะครับผมไล่ดูโครงสร้างห้องเครื่องเดิมสวยนะครับ มีระบบเบรก ABS มาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็
คือขับกันยาวๆไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ เรียมเลยนะครับผม มาดูด้านนี้กันต่อนะครับสิ่งที่จะการันตีได้อย่างหนึ่งคือแผ่นเพจนะครับผม แต่เรื่องแผ่นเพจเนี่ยถ้าว่าบางทีมันขึ้นเป็นรอยขี้กากขี้เกลืออะไรพวกนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม น็อตฝาฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เดิมๆเครื่องยนต์สวยใส
คือให้ดูได้ทุกจุด
ใช่ครับผมเราให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับแต่ ถ้าสมมุติรถเป็นอะไรมาเนี่ยเราก็คือแจ้งอยู่แล้วนะครับผม ฝากระโปรงด้านบนนะครับผมพวกเม็ดอาร์คพวกอะไรต่างๆนะครับผมอยู่ที่จุดเดิมนะครับ แล้วก็เผื่อสำหรับท่านใดที่เป็นผู้ติดตามใหม่ของเรานะครับผมก็สังเกตตรงนี้นะครับผมบางท่านที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับบางท่านที่ยังไม่ทราบก็เพื่อจะได้เป็นความรู้หรือว่าท่านใดที่มีความรู้เยอะกว่าก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับส่วนเรื่องสีตรงเนี้ยนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่เหมือนสีเดียวกับห้องเครื่องหรือว่าตัวรถก็คือเขาจะแต้มมาอย่างนี้นะครับสำหรับ รุ่นที่เป็นรีโวขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นข้อแตกต่างได้ว่าเวลาแบบรถประสบอุบัติเหตุเข้าด้านหน้าอย่างเงี้ยเวลาไปซ่อมฝากระโปรงหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็คือสีเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นสีรองพื้นแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมโดยรวมถือว่าผ่านนะครับรถคันนี้ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับรถคันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Revo นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ตัว J Z Edition แคปเตี้ยปี 2019 นะครับผมคุณลูกค้าก็จะได้สภาพที่สวยสดงดงามนะครับผมได้ล้อแม็กใหม่ยังใหม่ 1 ชุดนะครับผมมาในราคาเพียงแค่ 500,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับและสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่าถูกใจนะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นจะมีอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
All I want, me and you, been so long.